ห้า สี่ สามให้สองหนึ่ง action โดดหลบเหรอ ดูว่าจะ โดดหรือไม่แล้วปากเต็มหัวครับ จี พี เอส ลงแพลนความตายเลยนะตรงนี้ไกล มาซอยดูไกลไม่ต้อง flick ครับไม่ต้อง flick ครับทิ้งระยะด้วยซอยซอยช็อตซอยช็อตซอยช็อตเอาแล้ว เฮ้ย ไม่เคยแก้เขินกันหน่อยแก้เขินกันหน่อย แก้เขินกันหน่อยกูโดนกูช้อนโดนอยู่ เอา เอาโดนแปะ แปะไม่ถึงตัว carry แบบนี้ CookieLand Shop เติม ROV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Laville นะครับที่เพิ่งโดนเหมือนจะ nerf ก็ nerf buff ก็ buff นะครับ nerf ในเรื่องของ base damage ลงแต่ว่า buff ในเรื่องของ physical damage หรือแบบสเกลจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่นี้เลยเออประมาณนี้ลาวิลแต่ว่า มันพ่วงมากับ ดาบสายฟ้าเพื่อนๆผมจะลองแทบจะทุกตัวดูตัวที่รู้สึกว่าเออมันเล่นแล้วมันดูดีนะครับกับดาบนี้ ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นดาบสายฟ้าเยอะหน่อยนะ ช่วงทดลองของครับ อะไรฮาฮาได้ไปทางฮาได้ก็เอาครับอันไหนไปทางเก่งเลยก็เอาครับ เขาว่าบอกว่าตัวนี้เก่งนะช็อตรัวๆนะครับต้องมาลองดู จะออกของเหรอ วาย กูตีไปตั้งนาน เดี๋ยวผมอาจจะลองทับไม่ทับนะครับก็ขึ้น ดาบเป็นดาบไขว้เลยแล้วกันนะครับจะเป็นทารอน กับดาบสายฟ้าเออสองอัน ก็ตีไกล ใช้กดนะครับประมาณนี้ ดึงหลังยาวรู้ว่าด้านล่างเพื่อนจะไปเล่นด้านล่างนะครับผมไม่อยากเล่นนะตรงนี้ เลเวลสี่ครับ แต่ว่า โอ้โหเต็มตาเลย ยิงยิงสับปึ๊บ ยิงปุ๊บล่างเงา ต้องบอกว่าต้นเกมนี่แทบจะ เหมือนสะกิดนะครับหายใจลดต้นคอ ไม่มีความแรงเลยนะยิ่งลด damage base damage ขึ้นมาก็ต้องหาของก่อนนะครับ ดูกันยาวครับสำหรับ late game อ่าตัว late game ใน patch นี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น patch เก่าอ่ะ โอ้โห meta ต้นเกม meta ต้นเกมนะครับ เดี๋ยวก็จะไต่ rank ไปเรื่อยๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปึ๊บแล้วก็ขึ้นดูดเลือดมาแบบนี้ห้อยนะครับ คือแต่ก่อนขึ้นแบบนี้ก็นานแล้วนะ โอ้โห ยังไง เออเอออดครับ อดครับ ตันเพื่อนจับเลย เอา
ป้อมเลน Dark ของเรา
นี่เลยเงา เงาสตันให้อย่างงี้เลยเงา มาแล้วครับ เพื่อนอาจจะไม่รู้ คือก็ตันไปเลยครับ ก็เบาจริงวะ มันนั่นแน่ ถ้ามันตันทีกูกดสองหลบเลยอะการซีซีได้จับไปละ มา นี่ไงเออ รับไปก่อนนะครับตรงนี้เพื่อนยังไม่เล่นกับเรา เราก็ต้องใช้เวลากันหน่อย มีอะไรให้ฟาร์มก็ฟาร์มนะครับ carry หลุมเล็กๆ creep ตรงไหนเราเอาหมดนะฮะ รอเพื่อนจับ
โจมตี ultimate พร้อมแล้ว
เอาหน้าป้อมก่อนก็ได้เพื่อนแล้วก็ ยัดเลย ยัดได้ป้อมเลย พร้อมห้าสี่สามสองหนึ่ง action สุดเอ้ยโหแป้งผ่านระหว่างกลางถ้าโดนนะเพื่อนกูเข้าไปแล้ว หลังมาว่ะ ผมไม่ใช่หลังมาหน้าเลย เอาดีๆล้มง่ายจังวะ มือแรงอะไรกันขนาดนั้นไม่ใช่ลิเลีย สวยเพื่อนแบบนี้ซอยแบบไกลๆเลยเพราะว่ามันจะเดินมาชาร์จแบบนี้เรียบร้อยจ้า ดูยาวๆครับอาจจะน่าเบื่อในช่วงแรกใช่ครับ คนเล่นก็น่าเบื่อนะครับเมื่อไหร่มึงจะแรง คนเล่นก็น่าเบื่อ โอ้โหเป็นอูที่โดนยิง ซอยป้อมซอยป้อมซอยป้อมได้ไปแล้วครับป้อมแรก ไป มันโดนไม่โดนค่อยว่ากันโอ้โหไม่น่าจะโดนแล้ว ไม่แพ้แล้ว <laughs> มานะครับดาบสายฟ้า เปลี่ยนชีวิตเลยแพทนี้ carry ไม่จะน่ากลัวขึ้นว่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วย
จริง fighter tank จะทำไงครับเนี่ยเอ้ยยังได้ครับ อุ้ยเหมือนจะไม่ต้องสลับแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเรา สอยปูสอยปูสอยกลาง เออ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 เบาเบา เบาได้เบาไอ้หนุ่ม โอ้ย ไปด้วยจ้า อุ้ยปั๊บแดงมีหรือเปล่า ว้าว ว้าวเลยครับ อ่ะให้มันเป็นของเรื่องดำเนินการในช่วงต้นเกมนะครับ เพื่อเล่นล่างรัวๆฝั่งเขาก็เล่นล่างนะครับ เราก็สบาย เราก็สบาย มันตามกูเพื่อน ขอยิงป้อมก่อน โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้สามตัวโอ้โห ช้าไปว่ะโทษ ใครเห็นก็ว่าตาย ห้า สี่ สาม สอง action โอ้โห ไม่มีเลย นี่ละกัน เออ อย่าอยู่ใกล้ครับ อยู่ขอบขอบวงที่เรายิงถึง เออ เรียบร้อยครับ ก็ยังแอบซอยๆอยู่นะ ที่ผมพ่วงทารอนมาก็ตี แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ ผมว่า carry มันก็ยังดีอยู่แหละ เออ แต่ ช่วงนี้อาจจะ test ในเรื่องของดาบไฟฟ้ากันหน่อย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เวทแดงกูเวทแดงเอ้ยกูเวทแดงเพื่อน เดี๋ยวกูส่งแรงใจไปช่วย ดูนะเพื่อนๆห้า สี่ สาม ให้สองหนึ่ง action โดดหลบเหรอ ดูว่าจะ โดดหรือไม่แล้วปากเต็มหัวครับ จี พี เอส ลง plan ความตายเลยนะตรงนี้ ulti สองอันครับ มีผมกับอารัมจับไป อยู่ไกลๆ stun นานนะโคตรมันถ้ายิงโดน ไปไม่ทันมาเพื่อน เดี๋ยวเอากลางให้ ผมว่าเข้าถึงช่วงเข้าขั้นกลางเกมแล้วนะครับ ต้นเกม ชื่ออะไรวะ แบทแมน แบทแมนกับไบไบรอนนะครับ เอาให้
ถูกส่งออกไปแล้ว
จะพูดเป็นบารอนตลอดเลยไบรอน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เริ่มมีช็อตๆแล้วนะครับ
โจมตี Dark Slayer
มาดิเพื่อน ถ้าจะเอาก็ตีเลย เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อน เปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเปลี่ยน ตาย ไม่เอาละข้างหน้าดีกว่าตาย มาเฉียดได้ยังไงวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ใครก็ได้สอนผมยิงกันติที เฮ้ยไฟรอนโซโล่ฟอร์เรนถามจริง นอก มันก็โหดโพด อาบดาบสายฟ้ามา รอมีทารอนแล้ว buff แดงขึ้นใหม่แล้ว อันนี้จั่วไปก่อนนะ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ ซอยฟาร์มให้หมดฟาร์มให้หมดฟาร์มให้หมด อ่าตีไกล มาซอยดูไกลไม่ต้อง flick ครับไม่ต้อง flick ครับทิ้งระยะด้วยซอยซอยช็อตซอยช็อตซอยช็อตเอาแล้ว เฮ้ย ไม่เคยแก้เขินกันหน่อยแก้เขินกันหน่อย แก้เขินกันหน่อยดูกูช็อตดูช็อต ยั่งว่ะ ไม่ติดขืนนี่กูไปแบบอืมไปนู่นนะ มาแล้วป่ะ ขอแค่สามชิ้นพังอาจจัด เดี๋ยวมันมี fighter แบบนี้นะครับก็อาจจะ เป็นในนี้แล้วกัน เรื่องของอะไรนะ เจาะสี่สิบนะครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
นี่แล้วก็ยิง ปั๊บ ว้าวแมนชาติแมนชาติ รอมอร์นิ่งตาตามาก่อนเดี๋ยวผมจะยิง fighter ไอ้ตัว รอโอ้โหล้อแบบนี้ลองยิงยิงฟรีซอยฟรีอีสปอร์ต เชี่ย carry กับ carry มันรวมด้วยด้วยกันเองทำไมวะเพื่อน เราต้องไปรู้ว่า fighter กันดิวะแล้วค่อยมาจัดการตัวหลัง มีของ damage scale อะไรก็เริ่มบวกเข้ามาแล้วนะครับ
An enemy has been defeated. รวมตัว ultimate ยังไม่
เก้าวิเพื่อน ulti เจ็ดวิ
รวมตัว
แต่เพื่อนเล่นบนหมดเลยว่ะตรงกลางเพื่อนไม่เล่นอ่ะผมว่าถอยดีกว่า ถอยดีกว่าครับถอยดีกว่าครับ Dark Slayer จะเกิดแล้วครับ object ดีกว่าครับ late game แล้วเราต้องเล่นดีๆนะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาพี่
ระวัง Dark
มาเรามาลองยิงกันดีกว่าครับ แบบโซโล่ดาฟโอ้โหโอ้โหมาเริ่มมันเริ่มมัน เป็น carry ที่ solo Dark Slayer ชิวๆนะครับผมว่า ใช้ได้นะ โอ้ รอมอร์นิ่งตากูก่อนน้องรอมอร์นิ่งตากูก่อน ล่วงอ่ะ วันนี้ยังไงก็โดนมา โอ้โห มันมัน flicker เห็นเตรียมตามัน flicker อืม respect ครับโดนก็คือตาย ไปไปเพื่อนไปเพื่อน
รวมตัว
เต็มเลย ไม่เบาแปลกๆว่ะ เฮ้ยมันกลับแน่นอนมันกลับแน่นอนมันกลับแน่นอน แล้วก็นอนแน่จังหวะนี้นอนแน่เลย กลับแน่นอนกลับนอนแน่ เอาไปเลยนะไป โอ้แต่ว่า skill poke ก็ น่ารำคาญอยู่ เอ้า เอ้าโดนแปะ แปะไม่ถึงตัว carry แบบนี้เยี่ยมยอด มหัศจรรอหัน เฮ้ยอะไรวะมหัศจรรย์ วิกูเองเพื่อน โอ้โหซอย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  ฟิก สวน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 เกือบหมดหลอดครับ เคนกลับมาปิด damage ให้อีกทีโอ้โหนึกว่าจะได้สองตัวแต่ว่าได้เป็นตัวเดียวเหมือนกระโดด skill เรียบร้อยครับล่วง บวกเพื่อน เอามาเลยกูพร้อมของกูไปแล้ว late game แล้ว หาบวกดึงหลังดึงหลังดึงหลังชิปหายแล้ว ไม่ได้จะดึงหลังโอ้ดึงข้างหน้ามัน โอ้โหเรียบร้อยเลยจะไปลุมเขาแล้วโดนเขาลุมคืนครับแม่งมาสามเรามาสองล่วง ติ๊กติ๊กติ๊กโจมตีก็จริงนะครับแต่ว่าดึงมาหน่อยเออผมเดินไปไม่ทันฝั่งตรงข้ามแม่งรับเร็วกว่า ดูเหมือนดูดเลือดใหญ่ก็จะดีในเกมนี้นะ บางทีบางจังหวะตีไกลไม่ก็ดีกว่าเออ ไม่ถึงว่ะโหกดตีไกลไปแล้วด้วย ยังไม่สับแล้วกันนะครับ ตายกันคนละหนึ่งนะ ไม่ไม่น่าจะต้องขายของนะตอนนี้เนี่ยผมขอไปเอาบัฟแดงก่อนแล้วกัน กูว่านะ กูลืมออกคีก็เบาๆแต่ไม่เป็นไร ก็ลืมออกคีว่ะ สล็อตแม่งไม่พอ <laughs> เอ่อนี่เพื่อน เอ้าโดนอีกแล้ว เหมือนการระยะไปอติ โอ้ขนาดไม่มีคีเลือดเป็นน้ำ เป็นน้ำเป็นน้ำขนาดไม่มีคีเลือดเป็นน้ำครับ กูขายเลย รอขึ้นนะครับ เหมือนจะต้องขึ้นแล้วแต่หนึ่งที จั่วป้อมจั่วป้อมจั่วป้อม เดี๋ยวเกมใครก็ได้มา เกมใครก็ได้มา คนก่อนคนก่อนคนก่อนเก็บตั้งแต่ครับ คนคนชาร์จแบบนี้โอ้โหโง่คุณมายืนชาร์จ คนเพื่อน เอามัน ซอยมันจริงๆเฮ้ยผมลืมออกคีไปได้ไงวะ ออกดาบสายฟ้าจนตาเบลอ โอเคครับประมาณนี้สำหรับลาวิวที่ buff มันก็ buff ในเรื่องของ skill nerf ในเรื่องของ base damage นะครับก็ลองไปเล่นกันดูผมว่า late game ก็ยิงโหดเลยในเรื่องของ passive ของดาบสายฟ้านะครับชอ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 ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ นี่จริงดูดิอ๋อมีคีย์นี่หว่าตากูทั่ว เอ้า กูออกด้วย ไอ้ฮาตาทั่วแต่ damage สี่สิบวาย